สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอฟนัชนันพยากรณ์กันอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ เดินทางมาถึงคลิปที่ 28 แล้วนะคะ โหย 28 คลิปแล้วเนอะแบบมาไกลมากเลยอะไรอย่างนี้ หัวข้อเนี้ยก็แบบเรามาดูกันขำๆไม่ต้องซีเรียสเนอะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า เพื่อนใน Facebook ของคุณส่วนใหญ่อะ ในสื่อโซเชียลมีเดียใน Facebook เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นยังไงมองว่าคุณสร้างภาพไหมเขาหมั่นไส้คุณไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า อันเนี้ยนะคะก็หัวข้อนี้แอปก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่สาวท่านหนึ่งที่แอปนับถือนะคะที่แอป ได้ทำการดูดวงให้เขานะคะก็คือแบบว่าก็คือมีความรู้สึกว่าอยากทำคอนเทนต์นี้จังคือแอปมองว่า คน ช่องอื่นๆน่ะไม่น่าจะยังไม่เคยทำแอปมองว่ามันก็น่าแปลกดีเราก็อยากจะรู้เนอะ ว่าแบบ เวลาเราลงเฟซไปเนี่ยเฮ้ยอัพนู่นอัพนี่บางคนอวดแฟน <laughs> บางคนอวด อะไรอะเหมือนแบบ ไปกินข้าวถ่ายรูปลงเฟซนู่นนี่อะไรประมาณเนี้ยหรือบางคนโพสต์ด่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากจะรู้ไงว่าเพื่อนในเฟซส่วนใหญ่เขาคิดยังไงกับเราเขารำคาญเราหรือเปล่าวะแล้วเขามองเราในภาพยังไงภาพลักษณ์ยังไงมองในแง่ดีหรือว่า มองว่าเฮ้ยอีนี่น่ารำคาญจังเลยอะไรประมาณเนี้ยหรือบางคนอาจจะหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคน ไม่กดเพื่อนบางคนอะไม่กดไลค์ไม่มาคอมเมนต์ไม่มาอะไรเลยแต่ส่อง อะไรอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆกับว่าก็ติดตามเรานะ มาดูแต่ไม่ไลค์ไม่แสดงความเคลื่อนไหวแต่เข้ามาส่องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเมากันอะไรประมาณเนี้ยคือเราก็อยากจะรู้ไงว่า มุมมองของเพื่อนๆในเฟซอะ โดยรวมอะเขามองลักษณะ ว่าเฟซเราเวลาเราเล่นเฟซอะเขามองว่าเราเป็นยังไงเขาชอบเราไหม อะไรอย่างเงี้ยสร้างภาพบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็มีทั้งหมด4กองอะค่ะก็มีเขียวเหลืองม่วงส้มนะคะมีทั้งหมด4กองอ่ะขอให้ผู้ติดตามคลิปชมคลิปอยู่ตอนเนี้ยก็ขอให้ ตั้งจิตนิ่งๆแล้วก็เลือกกองที่ถูกชะตาและดึงดูด คุณมากที่สุดเลยค่ะโอเคเริ่มเลยค่ะ ค่ะแอปคิดว่าทุกคนน่าจะเลือกกองที่ชอบได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกองแรกที่สีเขียวเลยนะคะ แอปขออนุญาตเก็บสีอื่นก่อนเด้อ มาเริ่มที่กองสีเขียวก่อนเลยนะคะ ชาวกองสีเขียวจ๋าเวลาคุณเล่นเฟซอะเพื่อนๆในเฟซเขามีมุมมองยังไงกับการโพสต์สถานะโน่นนี่นั่นของคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณอะไรประมาณเนี้ยเรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันว่าชาวกองสีเขียวเนี่ย เล่น Facebook เนี่ยเพื่อนในเฟซส่วนใหญ่อะเขามองภาพลักษณ์คุณเป็นยังไงเขามองว่าคุณเป็นยังไงใบแรก ได้5เหรียญค่ะ ใบที่2ได้เดวิลค่ะ ใบที่3ได้9ไม้เท้าค่ะ และใบที่4ใบที่4ได้ไพ่ Judgment ค่ะ ชาวกองสีเขียวค่ะเวลาคุณเล่นเฟซอะเพื่อนในเฟซคุณส่วนใหญ่เขามองภาพลักษณ์คุณยังไง มองว่าคุณโพสต์นั่นนี่แล้วคือเขารู้สึกยังไงกับการโพสต์เฟซอะไรของคุณมองว่าโดยรวมคุณเป็นยังไงใบแรกได้5เหรียญค่ะ คือเขามองว่า คนคนนี้ คงไม่ได้รวยมากหรอกคงไม่มีฐานะอะไรเหมือนเขามองอย่างนี้นะประเด็นแรกประเด็นที่2ได้เดวิล แต่เขาก็มองว่า เนี่ย แต่ คนที่เล่นเฟซอันเนี้ยชาวกองสีเขียวเนี่ยเขามองว่าชาวกองสีเขียวเนี่ย เป็นคนเหมือนแบบออกแนวร้ายๆอ่ะเหมือนเขามองว่าคุณเหมือน เป็นคนดุร้าย เปลี่ยนแฟนบ่อยแล้วก็เหมือนเขาค่อนข้างจะมองคุณในภาพลักษณ์ติดลบอ่ะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนโมโหร้ายหรือว่าดูเป็นคนแบบชอบโพสต์ด่าชอบโพสต์ระบายอารมณ์แล้วก็ อาจจะโพสต์ในลักษณะแบบว่าเฮ้ย โพสต์เรื่องแฟนแต่แฟนเปลี่ยนบ่อยจัง <laughs> อะไรประมาณนี้เหมือนเขาก็มองคุณว่าคุณเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแต่ดูเขามองในด้านลบอะเป็นเสน่ห์ในด้านลบเหมือนมองว่า คนเนี้ยก็หน้าตาดีนะแต่แบบ ดูทำตัวไม่ค่อยแพงเลยอะไรอย่างเงี้ย มันคือมุมมองของเพื่อนในเฟซโดยรวมนะคะจริงๆคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะโอเค อย่าเพิ่งเครียดนะอะแล้วก็ใบต่อมาได้ไพ่เก้าไม้เท้าเพื่อนในเฟซส่วนใหญ่ ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยชอบคุณอะเหมือนเขามองว่าคุณแบบ มองว่าคุณ โพสอะไรแบบไม่ค่อยสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้เขาไม่ค่อยชอบนะคะแล้วก็สรุปได้ไพ่ Judgment แต่ถามว่า ความคิดของเพื่อนเพื่อนในเฟซคุณนะมองคุณในแง่ลบใช่ไหมแต่สรุปมาเป็น judgment มันก็ประมาณแบบว่าเฮ้ยแต่กูก็ติดตามมึงนะ <laughs> คือกูก็ชอบดูเรื่องราวของมึงนะถึงมึงจะโพสต์ห่าเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้ เรื่องแฟนมั่งเพ้อเรื่องความรักมั่งเงินบ่นว่าเงินไม่มีมั่ง อยากออกจากงานมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องลบๆอ่ะ แต่ว่าเขาก็ชอบอ่านชอบติดตามเฟซคุณนะเขาก็มองว่าก็ดูเป็นคนแบบว่าคล้ายๆกับว่ามีความเป็นธรรมชาติในตัวเองดีดูไม่เฟกอะไรประมาณเนี้ย ถ้าสรุปนะเขาก็มองว่า เฟซของคุณชาวกองสีเขียวเนี่ยเพื่อนในเฟซมองว่าคุณไม่ได้สร้างภาพนะคะมองว่าอีนี่เจออะไรมาก็แบบ ก็อัพเฟซแบบด้วยความเป็นจริงอะเหมือนแบบโดนแฟนทิ้งก็อัพว่าแฟนทิ้ง ไม่ถูกหวยก็อัพว่าไม่ถูกหวยอะไรประมาณนี้เหมือนเขามองว่าคุณดูเป็นแบบชาวบ้านดีดิบๆธรรมชาติดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขามองว่าคุณไม่สร้างภาพนั่นเองนะคะก็นี่ก็คือชาวกองสีเขียวนะคะก็ประมาณนี้เนอะไม่รู้ว่าถูกใจกันไหมอ่ะ กองสีเขียวโอเคอ่ะต่อไปเป็นกองสีม่วง ตืดสีม่วงมาดูสีม่วงกันว่า ในสายตาของสื่อโซเชียลอ่ะเพื่อนในเฟซอะไรพวกนี้มองว่าคุณเป็นยังไงนะคะมาลุ้นกัน ชาวกองสีม่วงบอกว่าอย่ามาด่ากูนะ <laughs> อะไรอย่างนี้ ใบแรกมาดูกันว่าชาวกองสีม่วงเล่นเฟซเนี่ย แบบว่า คนในเฟซมองว่าคุณเป็นยังไงนะคะใบแรก ได้ไพ่1เหรียญค่ะ ใบที่สองได้3ดาบค่ะ ใบที่สามได้ไพ่เฮโรเฟนค่ะ แล้วใบที่สี่ได้3เหรียญค่ะ ชาวกองสีม่วงค่ะเพื่อนในเฟซคุณส่วนใหญ่มองไงมั่งใบแรกเลยได้1เหรียญไพ่ใบนี้เขามองว่าคุณน่ะ น่าจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีเพราะว่า เขาก็เวลาคุณโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคุณภาพชีวิตของคุณค่อนข้างดีคุณอาจจะชอบโพสต์เกี่ยวกับ บ้านช่องห้องหับที่สวยงามหรือโพสต์สถานที่ท่องเที่ยวโพสต์ อะไรที่แบบกิจกรรมที่ต้องใช้เงินทั้งหลายอะ ซื้อกระเป๋ามาใหม่ซื้อรองเท้ามาใหม่ซื้อ รถซื้อบ้านอะไรประมาณเนี้ยเหมือนบางทีก็ชอบโพสต์ว่าเนี่ยถูกหวยถูกหวย เนี่ยไปเที่ยวที่นี่ด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเขามองในภาพลักษณ์ว่าเฮ้ยคนนี้แม่งชีวิตแม่งหรูอ่ะแม่งโคตรแบบรวยเลย อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าคุณมีเงินอ่ะภาพลักษณ์ ดูแพงดูไฮโซอะไรประมาณเนี้ยใบต่อมาได้3ดาบ เขามองยังไงเขาอิจฉาจ้า <laughs> เวลาคุณโพสอะไรพวกเนี้ยเป็นเชิงแบบว่า ชีวิตฉันดีมีเงินมีทองโน่นนี่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เขาไม่ค่อยชอบนะเพื่อนในเฟซอ่ะเขาจะเป็นอารมณ์แบบเห็นแล้วเขาขัดใจเฮ้ยไอ้นี่เหนือกว่ากูเว้ยกูไม่ชอบกูไม่กดไลค์หรอกอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะแบบขัดใจอิจฉาริษยาอะไรสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะอ่ะใบที่3ได้ Hierophant อ่ะใบนี้ก็จะเป็นประมาณว่าสื่อประมาณว่า ใบนี้ก็จะสื่อประมาณว่าแต่ว่าคุณชาวกองสีม่วงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะโพสต์ชีวิตดีบ่อยแต่ว่าคุณก็โพสต์เกี่ยวกับการทำบุญบ่อยเหมือนกันคือคุณก็จะโพสต์ว่าทำบุญที่นั่นที่นี่หรือชอบโพสต์แชร์ให้คนมาช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยเป็นเชิงบอกบุญหรือว่า โพสต์เกี่ยวกับในด้านของการทำสาธารณกุศลบ่อยทำแบบเป็นเชิงเกี่ยวกับธรรมะธรรมโมบ่อยเขาก็ชื่นชมนะว่า ถึงแม้ว่าคนนี้จะชอบโพสต์ เป็นเชิงแบบชีวิตดีแต่ว่า ก็ยังมีการทำบุญทำทาน มีการโพสต์ในภาพลักษณ์ที่แบบเป็นคนใจบุญสุนทานให้เห็นเขาก็โอเคเขาก็ชอบเหมือนไปวงไปวัดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วก็ใบที่สี่ได้ไพ่สามเหรียญ เขามองยังไงเขาก็มองว่ามันก็เป็นชีวิตส่วนตัวของคุณที่คุณจะโพสต์ว่าคุณมีเงินหรือว่าบ้านช่องห้องหับคุณดีคุณสวยมีรถใหม่อะไรเงี้ยเขาก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ของคุณนะที่เพื่อนในเฟซมองคุณชาวสีม่วงเนี่ยเขามองว่าคนนี้น่าจะฐานะทางการเงินดีนะเพราะดูแล้วเหมือนมีกิจกรรมการช้อปปิ้งอะไรบ่อยมาก ดูเหมือนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรประมาณนี้ค่ะค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ เขาก็มองภาพลักษณ์คุณค่อนข้างเป็นคนมีเงิน ประมาณนี้นะคะก็มีไลน์ลูกค้านะคะดังเรื่อยๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ชาวกองสีม่วงก็ประมาณนี้เนอะ สีต่อไปเลย สีเหลืองนะคะ มาดูกันว่า ชาวกองสีเหลืองนะคะ เพื่อนในเฟซของคุณน่ะส่วนใหญ่ มองภาพลักษณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกได้ The Star ใบที่สองได้ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่สามได้ Hangman ใบที่สี่ได้ Knight of Swords ค่ะ ชาวกองสีเหลืองค่ะ เพื่อนในเฟซคุณส่วนใหญ่มองว่าคุณเป็นยังไงใบแรกเลยได้ The Star ใบเนี้ยนะเขามองว่าคุณหน้าตาดีเนี่ยคนเนี้ยชอบโพสต์รูปตัวเอง <laughs> อะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็ไม่ได้รำคาญนะเขาก็ชอบดูนะเพราะเขาก็มองว่าคุณหน้าตาดีจริงอาจจะสวยจริงหล่อจริงหรือ ดูเป็นคนที่โพสต์รูปแล้วถ่ายรูปขึ้นน่ะเซลฟี่บ่อยอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็ไม่ได้รำคาญคุณนะเขาก็ชอบดูเพราะว่าคุณหน้าตาดีจริงแบบถ่ายรูปออกมาแล้วแบบ เฮ้ยสวยดูดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปต่อมาได้กงล้อแห่งโชคชะตาเขามองว่าคุณเป็นยังไงเขามองว่าคุณ ดูเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์อะดูน่าติดตามแอปมองว่าชาวกองสีเหลืองเนี่ย อาจจะแบบอารมณ์แบบ คนตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบเป็นเน็ตไอดอลย่อมๆอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าโพสอะไรก็ตามแต่หูคนจะรีบแห่มาไลค์เลยเหมือนอยากรู้ชีวิตคุณ แอปมองว่าชาวกองสีเหลืองอะน่าจะหน้าตาดีนะ น่าจะเป็นคนที่แบบ popular ในหมู่โซเชียลอะไรประมาณเนี้ยใบต่อมาได้ไพ่ Hanged Man แต่มันจะมีบางกลุ่มที่เกลียดคุณเลยอะที่ anti คุณมากที่รู้สึกว่า อีนี่นี่แบบอะไรจะแบบ คนชอบเยอะขนาดนี้มาไลค์เยอะขนาดนี้จะบ้าเหรอฉันไม่มีเลยอะไรประมาณเนี้ยเหมือนจะมีคนอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Knight of Swords ใบเนี้ยก็จะมีคนที่แบบว่าเวลาคุณโพสอะเขาจะหงุดหงิดเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนเนี้ยชีวิตดี กูไม่ยอมหรอกเดี๋ยวกูจะต้องอัพตัวเองให้ดีกว่ามึงให้ได้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับเอาคุณมาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิต เพื่อที่จะให้ตัวเขาอยู่สูงกว่าคุณอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นอารมณ์เน็ตไอดอลเบาๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะชาวกองสีเหลืองไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างตรงไหมอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้มาด่ากันได้นะคะโอเคเรากองสีเหลือง เป็นเน็ตไอดอลนะคะต่อไปกองสีส้ม แสดงตัวหน่อยเด้อ อ้าวกองสีส้มล้มแล้วนะคะ ไม่เป็นไรล้มแล้วเราก็ลุกได้ค่ะเราสู้ขึ้นมาใหม่เป็นไงล่ะ ชาวกองสีส้มมาดูกันว่าเพื่อนในเฟซของคุณส่วนใหญ่อะมองว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกได้ The World ค่ะ ใบที่สอง ได้5ถ้วยค่ะ ใบที่สามได้1เหรียญค่ะ ใบที่4ได้ราชาเหรียญค่ะ ชาวกองสีส้มค่ะเพื่อนในเฟซของคุณมองคุณยังไงบ้างมาเริ่มที่ใบแรกเลย The World The World นะคะเขามองว่า คุณน่ะ ต้องเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะชีวิตสมบูรณ์พร้อมไปทุกด้านแน่เลยอะ เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนมีชาติตระกูลดีเหมือนแบบ ต้องเป็นคนที่ได้รับการอบรมอะไรมาดีแน่เลยอะไรประมาณนี้ค่ะพอเขามองว่าโพสต์ของคุณแต่ละโพสต์เนี่ย โพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยคือ แบบ ในเฟซอะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยแชร์ก็แชร์เรื่องดีๆเหมือนภาพลักษณ์ดีเป็นแอปทักษะออนมากคือแบบว่า ดูแบบไม่ด่าใครเลยอะดูเป็นแบบ มากมากสุดเลยแบบว่าก็อารมณ์แบบ โพสต์เพื่อตัวเองเศร้าตัวเองไม่สมหวังอะไรประมาณนี้คือจะไม่ค่อยพาดพิงถึงใคร คือเขาน่าจะเป็นคนมีการศึกษา เป็นคนลักษณะเหมือนกับว่า แอปมองว่าชาวกองสีส้มน่าจะมีความแบบ มีจิตวิทยาสูงหรือว่าเป็นคนรักษาภาพลักษณ์หรือเขาอาจจะเป็นคนดีจริงๆก็ได้คือเขาก็โพสต์ออกมาในสิ่งดีๆเขาไม่โพสต์ด่าใครเขาไม่โพสต์จิกกัดใครเขาโพสต์แต่สิ่งดีๆอ่ะทำให้คนเข้ามาอ่านรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีอ่ะเหมือนเขาโพสต์ในลักษณะโพสต์คุณค่า โพสต์แบบ ข้อมูลดีๆหรือเรื่องราวดีๆอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้เป็นเชิงอวดอ่ะ คือโพสต์ว่าเอ้ยฉันไปเจออะไรดีๆมาแล้วแบบอยากเอามาแบ่งปันคนอะไรประมาณนี้ในเฟซแล้วใบต่อมาได้5ถ้วย แต่ว่าเขาก็มองว่าคุณ คล้ายๆกับว่า ชีวิตคุณก็ดีนะแต่ทำไมดูชอบโพสต์เพ้อเรื่องความรักบ่อย ประมาณว่าอาจจะโพสต์ว่าเนี่ยฉันไม่สมหวังฉันทุกข์เรื่องความรัก นอยเรื่องความรักอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าคุณดูแบบไม่ค่อย สมหวังเรื่องความรักเท่าไหร่ดูโพสต์เกี่ยวกับการนอยแฟนอะไรบ่อยประมาณเนี้ย แล้วก็ไพ่ใบต่อมาได้1เหรียญกับ King of เหรียญนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะดีมากเขามองว่าคุณโพสต์เรื่องเงินอะ โพสต์แบบไม่ได้หมายถึงว่าอวดรวยนะแต่ว่าโพสต์ว่าเหมือนมันเป็นกิจกรรมในชีวิตของคุณปกติแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณมัน perfect มาก เขาก็ไม่ได้มองว่าคุณอวดรวยแต่เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีกินมีใช้มีฐานะที่บริบูรณ์จริงๆคือเขาเชื่อในสิ่งที่คุณโพสต์นะคะแต่เขามองว่าคุณดูแบบ ก็แอบมีเศร้าเรื่องความรัก อะไรอย่างเงี้ยแซมมาตลอดประมาณนี้นะคะชาวกองสีส้มค่ะแอบมองว่า เพื่อนในเฟซคุณน่าจะรักคุณนะคะเนี่ยกองเนี้ยดูไม่ค่อยมีศัตรูดี <laughs> ดูเหมือนกับว่าโพสต์แบบไม่ค่อยโพสต์สร้างสรรค์สังคมอะไม่ได้โพสต์ด่าใครไม่ได้แบบสร้างศัตรู ไม่ได้โพสต์แบบ แบบว่าใช้เขาเรียกว่าไงนะโพสต์เขาเรียกว่าเป็นคนที่โพสต์ก่อนอะคิดก่อนโพสต์ไม่ได้โพสต์เลย เซ็นเลยส่งเลยไม่ใช่ คือเป็นคนที่โพสต์อะไรอะจะคิดรอบคอบนิดนึงว่าจะเกิดผลอะไรตามมาประมาณนี้นะคะก็ ชาวกองสีส้มก็ประมาณนี้นะ จบแล้วเก็บก่อน ค่ะคลิปนี้ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 28 นะคะว่าเพื่อนในเฟซมองว่าคุณเป็นยังไงสร้างภาพหรือเปล่านะคะก็จบลงแล้วก็ แอปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปที่มากดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะคะ ทุกช่องทางเลยแอปขอขอบคุณมากเลยนะคะก็ยังไงคลิปนี้ แอปก็ลาไปก่อนนะคะยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะที่ ให้ความกรุณาแอปนะคะยังไงแอปก็จะพัฒนาคลิปให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อ